จากสามแยกนะครับบางโพด
เป็นตัวเป็นตนรวมเป็นคนขึ้นมาได้ จะโตจะตายไม่แน่นอน จะตึงจะตังถึงขาดมืออ่อนแล้วแต่ทำเพื่อใคร จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ สาบานว่าไม่เสียใจ เสียใครไม่ต้องเสียเธอ จะยอมให้ใครแม้ทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง แม้ตายก็ต้องยอม จะดีจะเลวเธอก็ยืนเคียงข้าง จะจำไม่จางยังซึ้งใจ จะเป็นจะตายดีร้ายสักเพียงใด ฉันทำได้เพื่อเธอ ของใครใครก็ห่วง เหมือนเธอดังดวงใจ ของเธอไม่ต้องหวั่นไหว หลับเธอหลับให้สบาย สาบานว่าไม่เสียใจยังไม่ได้ยินเลย
ผมไม่ยืดผมต้องการเจอท่านนายก
เสีย
ไม่อยู่ผมก็จะไปรอที่หน้าบ้านไง
จะยอมให้ใคร
ไม่กลับก็จะรอจนกลับไง ก็มีสิทธิ์รอ ไม่ใช่ท่านก็มีหน้าที่ไม่ให้ปะทะไง
อ้าวทุกคนเลยนะ
ไม่ใช่หน้าที่ผมนะ
สา
ไม่งั้นผมมีพวกท่านไปทำอะไรแล้วท่านกินเงินเดือนภาษีผมอ่ะ
โอ้โห รักจริงๆ
ท่านไม่ทำงานกันเลยเหรอ
เลยจากนี้ไปประมาณ2 กิโล
อีกหน่อยนะ
เดี๋ยวลองจะพาไปเราจะพาไป
ไหนลองชูมือขึ้นสองข้าง สาบานว่าไม่เสียใจทำจังหวะเองมือกลองไม่ต้องตีเสีย
ถ้าไปเจอปัญหาที่จะเป็นอุปสรรคให้เกิดการปะทะความรุนแรง
ย่อ
ขอให้พ่อแม่พี่น้องหยุดที่ตรงนั้น แล้วอย่ายั่วยุ ใคร อะไรทั้งสิ้น
อีกสักครั้งนะเอ้า
เราต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญให้ได้ ในการไปด้วยความสงบเรียบร้อยปราศจากอาวุธ
การกระทำตรงนี้เท่ากับเป็นการฉีกรัฐธรรมนูญทิ้ง ไม่ต่างจากการรัฐประหารนะครับ เข้าสู่ความเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบ
เชื่อแล้วว่าทุกคนรักพร้อมกันเลย
เราจึงมีความชอบธรรมที่จะประกาศขับไล่รัฐบาลในทันที
สาบานว่าไม่เสียใจ
ไปจนถึงขั้นจะกลายเป็นเผด็จการ
เสียใครไม่ทำเสียเธอ
ไม่ใช่เผด็จการรัฐสภาเท่านั้น แต่จะเป็นเผด็จการของรัฐบาลที่อ้างว่า
จะยอมให้ใคร มาทำร้ายเธอเป็นไปได้ไง
มาจากการเลือกตั้ง
รักเธอประเทศไทย
ที่ประชุมร่วมเครือข่ายภาคประชาชนลงมติจะทำการเคลื่อนไหวยกระดับโดยเร็ววัน ทางกองทัพประชาชนก็ยินดีที่จะร่วมกันในการที่จะยกระดับและเคลื่อนออกจากสวนลุมไป